สวัสดีครับ วันนี้วันที่หก มกราคมนะครับ ขอต้อนรับสมาชิกเข้าสู่บ้านหวย Channel นะครับ คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ ตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปเท่านั้นครับ ในคลิปนี้ผมจะมาให้เลขล่างท่านนะครับ เลขล่าง งวดที่แล้วนะครับ สูตรคงที่นะครับ สูตรคงที่ แปด ตัวนะครับ ศูนย์ สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ซึ่งมันขาด หนึ่ง กับ สี่ มันออกเลข หนึ่ง มานะครับ ก็ถือว่าผิดไปนะครับ ส่วนระบบคู่คี่นั้นงวดที่แล้วเราได้เลขคี่มันก็ถูกนะ ก็เลยพลาดไปนะครับ งวดนี้ก็ยังคงใช้สูตรเดิม ผมจะใช้สูตรนี้ตลอดปีนะฮะ ถ้าท่านดูในคลิปที่ห้าแล้วท่านจะเห็นว่าระบบคู่คี่เลขล่างนั้นเราได้เลขคู่นะครับ ดังนั้นเมื่อเอาเลขคู่มาทำจับคู่กับ แปด แปด หกสิบสี่ ตัวแล้วนะครับ แล้วตัดด้วยแต้มคงที่นะครับ ตัดด้วยแต้มคงที่นะครับ จะเหลือสองตัวเบื้องต้นนะครับ สองตัวล่างเบื้องต้นเพื่อให้ท่านไปเลือกเลือกไปเลือกซื้อลอตเตอรี่เอานะครับ สองตัวล่างเบื้องต้นนะครับ สามสิบเก้า ชุดดังนี้นะครับ เป็นชุดเต็มนะครับ คือเอา สูตรคงที่นะครับ สูตรคงที่ ศูนย์ สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มาทำนะฮะ แล้วก็เอาเลขระบบคู่คี่ไปเคลียร์ แล้วก็ตัดด้วยแต้มคงที่สองตัวนะครับ เหลือ สามสิบเก้า ชุดเต็มนะครับ ถ้าท่านเล่นใต้ดินท่านก็เล่นชุดนี้ให้ทั้งหมดเลยนะฮะ สมมุติถ้าท่านเล่นตัวละห้าบาทนะสมมุตินะครับ ใครจะเล่นมากเล่นน้อยก็แล้วแต่งบประมาณของท่านนะครับ เล่นไป สามสิบเก้า ตัวเลยนะครับ ใช้วิธีเหวี่ยงแหเอาครับ ถ้าหากว่าเลขคงที่เอาอยู่นะ ระบบคู่คี่เอาอยู่แต้มเอาอยู่มันก็อยู่ในนี้นะครับ หวยสองตัวนะครับ สองตัวล่างงวดวันที่ สิบหก เอ่อ สิบเจ็ด พฤศ เอ่อ สิบเจ็ด มกราคม ขอโทษนะครับ สิบเจ็ด มกราคม อันนี้เพื่อจะให้น้อยลงอีก ผมได้เอาคู่โต๊ด คู่ดับโต๊ดสองตัวล่างมาตัดอีกนะฮะ มาตัดออกอีกนะครับ ซึ่งการใช้คู่โต๊ดสองตัวล่างมาตัดนี่นับว่าเป็นความเสี่ยงนะครับ แต่บางครั้งมันก็เอาอยู่ บางครั้งก็เอาไม่อยู่ เนื่องจากว่าคำว่าคู่โต๊ดมันกลับตัวได้นะฮะ ดังนั้นเมื่อตัดแล้วเนี่ยจะเหลือ ยี่สิบห้า ชุดดังนี้นะครับ นะเหลือ ยี่สิบห้า ชุดดังนี้นะครับ ตัดแล้วนะครับ สมมุติว่าท่านเล่น สามสิบเก้า ชุดไปตัวละ ห้า บาท ท่านก็มาเพิ่มตรงนี้อีกตัวละ ห้า บาท ถ้าถูกใน ยี่สิบห้า ชุดท่านก็ถูก สิบ บาทนะ ถ้าถ้าใน ยี่สิบห้า ชุดไม่ถูก ท่านก็ถูกใน สามสิบเก้า ชุด นะครับ ใน สามสิบเก้า ชุดนี้ก็ยังอาจจะมีกำไรนิดหน่อยนะฮะตัวละ ห้า บาทนะครับ ก็ไม่เสีย สำหรับผมเองนะครับ ผมเล่นชุดนี้แหละครับ ผมเรียนให้ทราบตั้งแต่ต้นแล้วว่าผมจะทำชุดนี้ใช้ชุดนี้มาทำทั้งปีเลยครับ สองปีหกสี่นะครับ แล้วเอาระบบคู่คี่มาเคลียร์และตัดด้วยแต้มนะฮะ ตัดด้วยแต้ม แต้มดับนะครับ สองตัวนะครับ แต้มดับ สองตัว เอาไว้ไว้ แปด ตัว ซึ่งโอกาสมัน ถูกก็ค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าสูตรนี้ถูกนะครับ ระบบคู่คี่ถูก แต้มเอาอยู่ก็จะต้องอยู่ใน สามสิบเก้า ชุดนี้แน่นอนนะครับ โอเคนะครับสำหรับให้ท่านไปไว้เลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เลือกซื้อลอตเตอรี่ เพราะว่าการซื้อลอตเตอรี่นอกจากจะถูก สองตัวแล้วท่านจะอาจยังมีหวังที่จะถูกรางวัลอื่นได้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปี สองห้าหกสี่ นะครับ สวัสดีครับ จากความปรารถนาดีบ้านหวย Channel นะครับ